นิทานเรื่อง กิ้งก่าทองผู้ร่วงหล่น ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมเชิงเขาที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความยากไร้ มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ พ่อของมาลีชื่อลุงสม เป็นชายวัยชราใกล้เกษียณ ร่างกายผ่ายผอมตามวัยที่ร่วงโรย ส่วนแม่ของมาลีชื่อว่าป้ามา เป็นหญิงชราตัวเล็กๆ หลังค่อมเล็กน้อย ตามกาลเวลา และงานหนักที่แบกรับมาทั้งชีวิต ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และแร้นแค้น รายได้หลักมาจากการรับจ้างทั่วไปในหมู่บ้าน บางครั้งก็ไปรับจ้างถากหญ้าในไร่ของคนอื่น แบกปุ๋ยบ้าง เกี่ยวข้าวบ้าง ตามแต่จะมีงานให้ทำ รายได้ที่ได้มานั้นน้อยนิด ไม่เพียงพอต่อการยังชีพในแต่ละวันด้วยซ้ำ แม้จะชราภาพแล้ว แต่ลุงสมและป้ามาก็ไม่เคยย่อท้อต่อการทำงาน พวกเขาลุกขึ้นแต่เช้ามืด ไปรับจ้างตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น กลับมาถึงบ้านมืดค่ำ ร่างกายก็อ่อนล้าแทบหมดแรง แต่สิ่งเดียวที่เป็นกำลังใจให้พวกเขายังคงทำงานหนักต่อไป คือลูกสาวเพียงคนเดียวของพวกเขา มาลี ลุงสมกับป้ามา รักและห่วงใยมาลีเหนือสิ่งใด แม้พวกเขาจะไม่มีเงินทองมากมาย แต่ก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เสื้อผ้าของพวกเขามักจะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆ ขาดๆ ดำๆ แต่เสื้อผ้าของมาลี แต่ก็เป็นเสื้อผ้าที่อยู่ในสภาพดี อาหารที่ทำกินกันในครอบครัว ก็มักจะเป็นผักที่ปลูกเอง หรือไม่ก็ปลาตัวเล็กๆ ที่หาได้จากลำธาร แต่ถ้าวันไหนพอจะมีเงินพิเศษ พวกเขาก็จะซื้อของที่มาลีชอบมาให้ลูกได้กินเสมอ สิ่งที่น่ายกย่องในตัวของลุงสมกับป้ามา คือนิสัยการเก็บออม แม้รายได้จะน้อยนิด แต่พวกเขาก็พยายามแบ่งสรรปันส่วนเล็กๆ น้อยๆ ออกมาเก็บไว้เสมอ เงินไม่กี่บาทที่เหลือจากการใช้จ่ายที่จำเป็นในแต่ละวัน ถูกห่อด้วยผ้า และเก็บไว้ในกระปุกออมสินดินเผาที่ซ่อนไว้อย่างดีในมุมมืดของบ้าน เงินจำนวนนี้ไม่ได้ถูกเก็บไว้เพื่อความสุขสบายของตัวเองเลยแม้แต่น้อย พวกเขาเก็บไว้เพื่อมาลี เป็นทุนการศึกษาหากลูกอยากเรียนต่อ หรือเพื่อเป็นเงินตั้งตัวในอนาคต หากวันใดลูกต้องการเริ่มต้นชีวิตคู่ หรือเพียงแค่เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน หากเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นกับมาลี พวกเขาสอนมาลีเสมอ ถึงความสำคัญของการทำงานหนัก ความอดทน และการรู้จักเก็บออม ลูกเอ้ย เงินทองมันหายากนะ ต้องทำงานแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ และความเหนื่อยยาก ลุงสมมักจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ชีวิต อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย รู้จักเก็บหอมรอมริบไว้บ้างนะลูก เผื่อวันข้างหน้า เราจะไม่ต้องมาลำบาก ป้ามาเสริมพร้อมกับลูบหัวมาลีด้วยความรัก แต่มาลีกลับไม่ได้ซึมซับบทเรียนเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่ เธอเห็นความเหนื่อยยากของพ่อแม่ในทุกวัน เห็นพวกท่านทำงานหนัก หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับยิ่งทำให้เธออยากหลุดพ้นจากชีวิตแบบนี้ให้เร็วที่สุด และทางลัดที่เธอคิดว่าจะพาเธอไปสู่ความสุขสบายได้อย่างรวดเร็วคือ หวย มาลีมักจะใช้เงินที่พ่อแม่ให้ไว้ซื้อขนม หรือเงินที่ได้จากการช่วยงานเล็กๆ น้อยๆ ในหมู่บ้าน ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พ่อแม่เห็นดังนั้นก็เป็นห่วง ลุงสมเคยบอกมาลีว่า เล่นหวยมันเหมือนเอาเงินไปโยนทิ้งนะลูก โอกาสที่จะถูกมันมีน้อยมาก สู้เอาเงินนั้นไปซื้อข้าวกินให้อิ่มท้องยังจะดีกว่า ป้ามาก็ช่วยเสริมว่า ใช่แล้วมาลี เก็บเงินไว้ซื้อของที่จำเป็น หรือเก็บไว้เป็นเงินออมดีกว่านะลูก แต่มาลีก็ไม่เคยฟัง เธอมักจะตอบกลับด้วยท่าทีหงุดหงิดเล็กน้อยว่า พ่อแม่ก็พูดไป ถ้าไม่ซื้อแล้วจะถูกไหมล่ะ หนูอยากให้พ่อแม่สบายเร็วๆ ไม่ต้องทำงานหนักแบบนี้ คำพูดนี้ทำให้พ่อแม่ของมาลีใจอ่อน พวกท่านรักลูกมาก จนไม่อยากขัดใจอะไรเธอมากนัก ได้แต่ภาวนาอยู่ในใจว่า ลูกสาวจะคิดได้เองในสักวัน มาลีใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับการรอคอยความหวังจากตัวเลข งวดแล้วงวดเล่า ในขณะที่พ่อแม่ของเธอยังคงใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับการทำงานหนัก เก็บหอมรอมริบด้วยความหวังเล็กๆว่า สักวันมาลีจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยโชคชะตาที่ไม่แน่นอน และแล้ว วันที่มาลีรอคอยก็มาถึง มันเป็นวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล เหมือนเช่นเคย มาลีซื้อสลากมาสองใบตามกำลังเงินที่พอจะหาได้ในงวดนั้น เธอรู้สึกมั่นใจเป็นพิเศษในงวดนี้ เมื่อถึงเวลาออกรางวัล มาลีนั่งลุ้นอยู่หน้าวิทยุด้วยใจจดใจจ่อ ลุงสมกับป้ามานั่งอยู่ข้างๆ ลูกสาวด้วยความหวังเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้หวังว่าจะถูกรางวัลใหญ่ เพียงแค่หวังว่าลูกสาวจะมีความสุขกับการลุ้นหวยบ้างก็พอ แต่พวกท่านก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย เสียงประกาศรางวัลที่ 1 ดังขึ้น เลขหกตัวถูกอ่านอย่างชัดเจน มาลีมองสลากในมือ สลับกับฟังเสียงประกาศซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดวงตาเบิกโพลง ใบหน้าซีดเผือกด้วยความตกใจระคนดีใจ ลุงสมกับป้ามาเห็นท่าทีของลูกสาวก็ใจไม่ดี ถามด้วยความเป็นห่วงว่า เป็นอะไรไปหรือเปล่ามาลีลูก ไม่สบายหรือเปล่า พ่อ แม่ หนูถูกหวย เสียงมาลีสั่นเครือด้วยความตื่นเต้น หนูถูกรางวัลที่ 1 ลุงสมกับป้ามาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง พวกเขามองหน้ากันด้วยความตกตะลึง ก่อนที่ความดีใจจะเข้ามาถาโถม พวกท่านกอดมาลีด้วยความรักและตื้นตัน น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความโล่งอก คิดว่าในที่สุด ความลำบากของลูกสาวและของพวกท่านก็จะหมดไปเสียที บุญจริงๆ ลูก บุญของลูกจริงๆ ป้ามาพร่ำบอกลูกพร้อมกับลูบหลังมาลี ข่าวมาลีถูกรางวัลที่ 1 แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ลุงสมกับป้ามาได้รับคำแสดงความยินดีจากเพื่อนบ้านมากมาย พวกท่านรู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวมาก คิดว่าจากนี้ไปชีวิตของมาลีจะมีแต่ความสุขความสบาย หลังจากการจัดการเรื่องรับเงินรางวัลเรียบร้อย มาลีก็กลายเป็นเศรษฐีในพริบตา เธอมีเงินหลายล้านบาทอยู่ในมือ เงินจำนวนมหาศาล ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นในชีวิต ความคิดแรกๆของมาลีคือ เธอจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเต็มที่ เธอจะไม่ต้องกลับไปจนอีกแล้ว และสิ่งแรกที่เธอทำคือ การใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย มาลีไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆ เครื่องประดับหรูหรา รองเท้าที่เห็นในนิตยสาร ลุงสมกับป้ามาเห็นลูกสาวใช้เงินเช่นนั้นก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมาย คิดว่าลูกอาจจะอยากได้ ในสิ่งที่ขาดหายไป แต่เมื่อมาลีเริ่มใช้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่คิดว่าจะเป็นการซื้อรถยนต์หรูคันใหม่เอี่ยม การตัดสินใจรื้อบ้านเก่าทิ้ง แล้วสร้างบ้านหลังใหม่ใหญ่โตโอ่อ่า หรูหราฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น ในหมู่บ้านชนบทแห่งนี้ ลุงสมกับป้ามาเริ่มเป็นกังวล มาลีเอ้ย เราเพิ่งได้เงินมานะลูก ค่อยๆใช้ก็ได้นะ ลุงสมเอ่ยเตือนด้วยน้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใย บ้านหลังเก่าเราก็ยังอยู่ได้นี่ลูก สร้างใหม่หลังใหญ่โตขนาดนี้ ค่าดูแลมันจะเยอะนะ ป้ามาเสริม เงินต้องเยอะตั้งแยะ แทนที่จะเอาไปลงทุนทำอะไรให้มันงอกเงย หรือเก็บหอมรอมริบไว้ใช้ในยามจำเป็น กลับเอามาใช้จ่ายแบบนี้มันไม่ดีนะลูก พวกท่านนึกถึงเงินทีละบาท2 บาท ที่พวกท่านเคยเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต เทียบกับเงินหลายล้านบาทที่มาลีใช้จ่ายออกไปอย่างง่ายดาย หัวใจของพวกท่านก็หนักอึ้ง แต่มาลีกลับไม่เชื่อฟังคำเตือนของพ่อแม่ เธอกลับรู้สึกรำคาญด้วยซ้ำ พ่อแม่ก็พูดเหมือนคนไม่เคยมีเงิน เธอกล่าวอย่างไม่เกรงใจ เงินต้องเยอะต้องแยะ ใช้ยังไงก็ไม่หมดหรอกน่า หนูอยากใช้ชีวิตให้สบายบ้าง หลังจากที่ลำบากมานาน เธอมองว่าพ่อแม่ของเธอไม่เข้าใจโลกของคนรวย ไม่เข้าใจความสุขสบายที่เงินทองสามารถซื้อได้ มาลีจัดงานเลี้ยงใหญ่โต เชิญชวนผู้คนมากมายมาร่วมงาน ใช้เงินจัดงานเลี้ยงอย่างฟุ่มเฟือย ลุงสมกับป้ามาเห็นลูกสาวแต่งกายด้วยชุดราตรีหรูหรา พูดจาเสียงดังหัวเราะร่าน โอ้อวดถึงความร่ำรวยของตนเองต่อหน้าแขกเหรื่อ พวกท่านรู้สึกเสียใจมาก พวกท่านจำมาลีคนเดิมที่เคยอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้เลย มาลีเริ่มตีตัวออกห่างพ่อกับแม่ เธอบอกว่าพ่อกับแม่ไม่เข้าสังคมของเธอ ไม่คู่ควรที่จะปรากฏตัวในงานเลี้ยงหรูหรา หรือไปพบปะเพื่อนใหม่ของเธอ ลุงสมกับป้ามาได้แต่มองลูกสาวที่เปลี่ยนไปราวกับคนละคนด้วยความเจ็บปวด พวกท่านไม่เข้าใจว่าทำไมเงินทองถึงเปลี่ยนลูกสาวของพวกท่านได้มากขนาดนี้ มาลีใช้ชีวิตอย่างประมาท เธอใช้จ่ายเงินเหมือนน้ำ ไม่มีการวางแผน ไม่มีการเก็บออม ไม่มีการลงทุน เธอยังคงซื้อหวยเป็นจำนวนมาก และเริ่มเล่นการพนันในรูปแบบอื่นๆ พ่อแม่พยายามห้ามปราม แต่มาลีก็ไม่เคยฟัง เธอยิ่งแสดงความหงุดหงิด และความไม่พอใจมากขึ้นเมื่อพ่อแม่พยายามเตือน ไม่นานนัก เงินหลายล้านบาทที่มาลีได้มาก็ค่อยๆเริ่มล่อยหลอลงไปอย่างรวดเร็ว ค่าใช้จ่ายมหาศาลในการดูแลบ้านหลังใหญ่ ค่าผ่อนรถ ค่ากินอยู่ การช้อปปิ้ง การพนันที่เสียไป ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ดูดเงินของมาลีไปอย่างรวดเร็ว ลุงสมกับป้ามาเห็นดังนั้นก็ยิ่งเป็นกังวล ท่านเคยแอบเอาเงินเก็บเล็กๆน้อยๆที่อุตส่าห์สะสมมาทั้งชีวิตไปให้มาลี โดยบอกว่าเป็นเงินให้ลูกใช้ แต่มาลีกลับรับไปโดยไม่แสดงความรู้สึกซาบซึ้งใดๆ และใช้มันไปอย่างรวดเร็ว เพื่อนใหม่ที่มาลีไปคบค้าสมาคมด้วย เมื่อเห็นว่าเงินทองของมาลีเริ่มหมดไป พวกเขาก็เริ่มตีตัวออกห่าง มาลีรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน ในยามที่มีเงินใครๆก็เข้ามาหา แต่ในยามที่เงินหมดไป กลับไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เมื่อเงินเหลือน้อยลงเรื่อยๆ มาลีเริ่มกระวนกระวาย เธอหันไปพึ่งพาการพนันมากขึ้น ยิ่งเล่นก็ยิ่งเสีย เธอพยายามหาทางกู้หนี้ยืมสิน แต่ก็ไม่มีใครยอมให้เธอกู้ สุดท้าย มาลีมาถึงจุดที่ไม่มีเงินเหลือเลยแม้แต่บาทเดียว บ้านหลังใหญ่โตถูกยึด รถยนต์หรูหราถูกยึด เครื่องประดับเสื้อผ้าแพงๆ ทั้งหมดถูกนำไปขายเพื่อใช้หนี้ แต่ก็ยังไม่พอ มาลีกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเลวร้ายกว่าเดิม เพราะเธอไม่ได้เหลืออะไรเลย ทั้งเงินทอง ทรัพย์สิน ชื่อเสียง และสิ่งที่สำคัญคือ ความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวที่เธอเคยทอดทิ้งไป มาลีไม่มีที่ไป เธอต้องกลับไปอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านหลังเล็กๆเหมือนเดิม ลุงสมกับป้ามา แม้จะเสียใจและผิดหวังในตัวลูกสาวมากเพียงใด แต่ก็ยังคงอ้าแขนต้อนรับลูกสาวกลับบ้าน พวกท่านไม่เคยทอดทิ้งลูก แม้ลูกจะเคยทำให้พวกท่านเสียใจก็ตาม มาลีใช้ชีวิตอยู่กับความว่างเปล่า เธอรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป เสียใจที่ประมาท เสียใจที่ไม่เห็นคุณค่าของเงิน เสียใจที่ทิ้งคนที่รักไปอย่างไม่มีเยื่อใย เธอเพิ่งเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากเงินทองหรือวัตถุ แต่มาจากความรักความผูกพันในครอบครัว การมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่มีความหมาย และการรู้จักคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ ลุงสมกับป้ามาไม่ได้ต่อว่ามาลี แต่ท่านใช้การกระทำสอนลูก พวกท่านยังคงทำงานหนักตามกำลังที่เหลืออยู่ สอนให้มาลีเรียนรู้ที่จะทำงาน ช่วยเหลือตัวเอง มาลีมองพ่อแม่ที่แก่ชราลงไปมาก แต่ยังคงทำงานหนักอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ภาพเหล่านั้นทำให้มาลีรู้สึกผิด และละอายใจมาก มาลีต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความยากลำบากอีกครั้ง เธอต้องทำงานหนักรับจ้างทั่วไปเหมือนกับที่พ่อแม่เคยทำ เธอเรียนรู้ที่จะประหยัดอดออม และเห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อ เธอพยายามปรับปรุงความสัมพันธ์กับพ่อแม่ คอยดูแลท่าน ช่วยทำงาน และพูดคุยกับท่านด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนมาลีคนเดิมที่เคยเป็น ชีวิตของมาลีหลังจากที่สูญเสียทุกอย่างไป อาจไม่ได้ร่ำรวยเหมือนตอนที่ถูกหวย แต่เธอได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญกว่านั้นคือ บทเรียนของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท รู้จักคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ และไม่ปล่อยให้เงินทองเป็นเครื่องกำหนดคุณค่าของตัวเองและผู้อื่น เธอได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริง และไม่มีเงื่อนไขนั้น มาจากครอบครัวที่พร้อมจะให้อภัย และอ้าแขนรับอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะล้มเหลวสักกี่ครั้งก็ตาม จากกิ้งก่าได้ทองที่ใช้ชีวิตอย่างลืมตัว มาลีกลายเป็นกิ้งก่าผู้ร่วงหล่น และได้เรียนรู้ความจริงของชีวิต ความร่ำรวยที่ได้มาอย่างง่ายดาย ก็จากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงบทเรียนที่เจ็บปวด แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้มาลีได้มองเห็นคุณค่าของชีวิตในมุมมองที่แตกต่างออกไป เธอหันมามองพ่อแม่ที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตด้วยความรักและความเข้าใจอย่างแท้จริง เธอยังคงมีฝัน แต่ความฝันของเธอไม่ใช่การถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกต่อไป แต่เป็นความฝันที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราให้ดีที่สุด มีความสุขกับสิ่งที่มี และสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่นด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเธอเอง นิทานเรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า โชคลาภที่ได้มาโดยง่ายนั้น มักจะนำมาซึ่งความประมาท หากไม่เรียนรู้จักการบริหารจัดการให้ดี อาจนำไปสู่ความหายนะได้ในที่สุด และสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตอาจไม่ใช่เงินทอง แต่อาจเป็นความรักและความผูกพันในครอบครัว และการใช้ชีวิตอย่างมีสติบนโลกแห่งความเป็นจริง เหมือนกับที่พ่อแม่ของมาลีได้แสดงให้เห็นมาตลอดชีวิตของท่าน ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับฟังจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ